สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอพบกับ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับรายการปลาหยางพากิน <laughs> พากินอีกแล้ววันนี้อากาศร้อนมากดูแดดดิ ลงไข่เค็มเสร็จแล้ว ข้างหลังโล่งแล้วเหลือแต่ข้างหน้ายังมีเต้าหู้อยู่ หาความเปรี้ยวกระแทกปากเพิ่มวิตามินซีต้านโควิดหน่อยนี่ หาง่ายๆในเซเว่นอีกแล้วจ้า ไอติมคิมหันเสาวรสพริกเกลือ นี่แค่แดมจะเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลอง ส่วนอันนี้วิตาวันซีพลัส เพิ่มวิตามินซะหน่อย เพิ่มเพิ่มวิตามินซีซะหน่อย เรามาเริ่มที่ไอติมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะละลาย ข้างหน้าเราเขาก็วิ่งกินกันบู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 น เราไม่ได้แคร์เพราะเราอยู่ในรถนี่หน้าตาน้อง เป็นเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะฮะ จะกัดเข้าไหมเนี่ย ตามคาด กัดไม่เข้า แต่มันเปรี้ยว ใส่เหล็กวันแรกเคี้ยวอะไรยังไม่ได้ค่อยได้เลยอะ ปลาหยางกำลังอยู่ในช่วงที่กินกล้วยแล้วกัดไม่ขาด <laughs> กัดคำใหญ่ๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ต้องขออภัย ขอเวลาอีกไม่นาน ปลาหยางคนเดิมจะกลับมา โหยเปรี้ยวอร่อยอ่ะ อืม แต่ว่ารสอยู่ข้างนอก พริกเกลือต้องอยู่ข้างในแน่ๆเลย ลองดูนะ จริงๆด้วย พริกเกลือเขาออกหวานๆ เจ็บ เจ็บฟันอะ แต่ว่ามันก็หยุดการกินของปลาหยางไม่ได้อยู่ดี <laughs> ที่ปลาหยางดัดฟันเพราะว่าฟันข้างล่างมันเกนี่ ข้างบนเรียงสวยดีแต่ว่าข้างล่างเกแต่หมอเริ่มใส่ข้างบนก่อนแล้วก็สักสองสามเดือนค่อยใส่ข้างล่างเพื่อที่เราให้เราปรับการกิน <laughs> มันกินลำบากจริงเมื่อเช้ากินโหกินข้าวเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จแต่ยังดีที่กินข้าวในรถ กินไปขับรถไป ห้ามทำเป็นตัวอย่าง ปกติไอติมแห้งแค่นี้ ไม่เกินสองนาทีกินหมด มันกัดไม่เข้า ไม่ได้แกล้งนะแต่มันเจ็บจริง คือเข้าใจแล้วว่า อืม พริกเกลืออร่อย หวานหวานไม่เค็ม หวานหวานเค็มเค็มปลาแรมปลาแรมอร่อย เข้าใจแล้วว่า คนจัดฟันบางคนอ่ะทำไมต้องให้ทำมันกินแบบอันนี้มันเจ็บจริง มันร้าวไปทั้งฟันเลยอะ ร้าวไปทั้งปาก ข้างบน เมื่อเช้ากินกล้วยไงวะ สมมตินี้เป็นแท่งกล้วยใช่ไหม เอากล้วยกดลงที่ฟันล่างเอากล้วยกดลงที่ฟันล่าง <laughs> เพราะฟันล่างไม่เจ็บฟันล่างยังไม่ได้ทำอะไร เอากดลงที่ฟันล่างกัดไม่เข้า เวลาเคี้ยวข้าวก็เอาฟันกรามข้างในซีกในสุดเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เหล็ก ที่ในสุดอะเคี้ยว พอนอนมาช่วยอย่างเงี้ย แต่อยากสวยอะต้องอดทน แต่คลิปจะยาวเกินไป เรามาชิมน้ำกันดีกว่า อืม ชิมนะ เปรี้ยวเปรี้ยว ซ่าซ่า แสบแสบเปรี้ยวซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้ <laughs> คนละเรื่อง <laughs> สู้ซ่าซ่ามาทางก้ามาทางกี้สู้สู้ซี่ซี่มาทางกี้มาทางก้า <laughs> คนละเรื่องแล้วอันนี้มันซ่า มันเปรี้ยว <laughs> ไม่ใช่ซูซ่า ไม่รู้เรื่อง กินง่ายสุด อร่อย อันนี้สิบหกบาท อันนี้ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้ดูบินอะลืม รีบไปหน่อย บ๊ายบาย ทำงานต่อ ไปส่งเต้าหู้ต่อแล้วเสร็จงานแล้ว วันนี้สองงานเมื่อเช้าส่งไข่ไก่ หนึ่งคันรถ เรียบร้อยจ้า